ต่อไปนี้ต้องไปขอใช้มั่งแล้วแหละ
นี่หนึ่งลังแต่ว่าอันนี้ให้พี่มนตรีใช้เลยนะใช้ได้ประมาณห้าปีอ่ะว่า เนี่ยทุกคนเอามาให้พี่มนตรีลังหนึ่งเลย
ค่ะ
น่าจะใช้ได้ประมาณห้าปีเดี๋ยวถ่ายภาพนิ่งเนาะ ถ่ายภาพนิ่ง โอ้โหพี่มนตรีมีลูกสาวด้วยเหรอ
หลานครับ
อ๋อแต่ไม่มีลูก
มีลูกชาย
มีลูกชาย
ลูกชาย
ไหนลูกชายเอาลูกชายพี่มนตรีหล่อซะงั้น ชื่ออะไรลูกชายอ่ะ
คือตาครับ
น้องตั๊ดดอตั๊ดมานี่ เฮ้ยตายแล้ว เอาลูกชายพี่มนตรีหล่อด้วยอ่ะอายุเท่าไหร่ตั๊ด
อายุยี่สิบห้า
เดี๋ยวต้องไป test ครีม
อายุยี่สิบห้าได้ใช้ครีมของพ่อยัง
ยังครับ
เห็นพ่อเห็นพ่อใน TikTok ไหม
เห็นครับ
เห็นพ่อเป็นอินฟลูเอนเซอร์แล้วนะตอนเนี้ยเออแล้วคนติดตามเยอะมากนะครับอันนี้น้องตั๊ดนะครับลูกชายของพี่มนตรีนะครับแสดงว่าไม่โสดเอาแล้วสาวๆที่ติดตามไม่อกหัก โอเคครับทุกคนเดี๋ยวล็อกเลิกงานอย่างพี่มนตรี
ก็เลิก
เลิกเลิกได้เหรอ
ครับ
ขอเท่าแก่ได้ไหม
ได้
ขอเท่าแก่ได้ไหมจริงอยากไปเยี่ยมบ้าน
ได้ได้
มีบ้านไหม
มี
อยากไปเยี่ยมบ้านเดี๋ยวเอาครีมไปไปคุยกันที่บ้านน่ารักน่ารักได้ไหมพี่มนตรี
ที่บ้าน นี่นี่เจ๊เจ๊พี่เจ๊ก็ของงาน
เจ๊เหมือนคนแบบคนแบบฮ่องกงเลยอ่ะ สวยมากเลยอ่ะอ่ะเดี๋ยวถ่ายถ่ายรูปใส่สูทถ่ายรูปแล้วหรออ่ะอันนี้ให้สูตรพี่มนตรีแล้วกัน อ่ะเดี๋ยวให้สูตรพี่มนตรี
พี่ดิวมาหาคุณมนตรี
อ่า อ่า ได้ไหมได้โอเค อันนี้ยกให้เลยนะ
ใส่ใส่รองทำมาแล้วโอ้โห
ยกให้เลย อ่ะล้วงกระเป๋าล้วงกระเป๋าถ่ายรูป ล้วงกระเป๋าถ่ายรูปมีอะไรในกระเป๋าไหมครับ
มีครับ
อะไรอ่ะ
โอ้
อะไรอ่ะ
ดูขอบคุณมากครับผม
มาให้กำลังใจคือแบบว่าพี่เขาแบบพยายามแล้วก็อยากมา support คนที่มีความพยายามนะครับก็
ไม่อยากไปนะ
แต่วันนี้ที่ไปบ้านไม่ใช่อะไรหรอกครับจะไปโกนหนวดให้เพราะว่าหลายคนติดตามไงพี่มนตรีนะครับวันนี้ก็ให้กำลังใจพี่มนตรี ห้าหมื่น บาทนะครับ ไม่พี่เขาเก่งแล้วก็ขยันแล้วก็ทำอย่างต่อเนื่องถึงแม้แบบบางที คนอาจจะไม่ได้เห็นความพยายามของเขาแต่ว่าอย่างน้อยๆเขา support บริษัทดิวแล้วก็ทำให้ครีมของดิวขายดีเพราะพี่มนตรีนะ
อันนี้อันนี้ในชีวิตเขาเลยนะสี่สิบกว่าปีน่ะเขาเพิ่งใช้เลยนะครีมอ่ะ
พี่มนตรีพูดให้หน่อยถ้าใครอยากใช้ครีมไข่มุกมันเป็นยังไง
ใช้ดีตอนแรกก็มันก็ใช้ไม่เป็นก็เกลี่ยแบบพอ มันมีคนแนะนำมาเราก็พัฒนานะ
ครับ
มันก็อย่างคนก็พัฒนาครีมก็ดีจริง
อ่าวันนี้เจ้าของอยู่ข้างๆนะครับก็สนับสนุนโดยครีมไข่มุกนะครับ น่าจะใครคิดว่าพี่มนตรีเหมาะสมกับพรีเซนเตอร์กดคอมเมนต์มาหน่อยครับ
ของเขาดีจริง
โอเคปรบมือครับทุกคน ขอบคุณครับ สูตรตัวนี้เอาไปเลยนะพี่มนตรี
ขอบคุณครับ
ให้เลยกำลังใจดี
จะหมดพอดี
ๆ ได้ตังค์ไปจะเอาไปทำอะไร คิดว่าเอาไปทำอะไรครับ
ก็เก็บไว้ก่อน มีนี่นิดหน่อย ความตรงความตรง
อ่าพี่มนตรีตัวจริงน่ารักมากครับ แล้วก็ friendly มากๆเลยนะครับไปเลิกงานยัง
โอ
ขอขอขอเถ้าแก่ออกออกก่อนได้ไหมครับคนนี้
เขาเป็นน้องเจ้าของบริษัทนะเนี่ย
จริงเหรอ
เขา
สรุปคือผู้บริหารเหรอครับ
เขาจะไปจะกลับกลับตอนไหนจะได้
อ่า
อ่ะอย่าไปเคลียร์พื้นที่ให้